ตัว Excel ไฟล์จะเป็นเอกสารที่ท่านได้รับ และให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและนำส่งกลับมา โดยทางทีมงานจะนำข้อมูลนี้ไปขอ Access ให้ท่านเข้าสู่แพลตฟอร์ม รวมถึงอัปเดตข้อมูลต่างๆ ลงบนแพลตฟอร์ม เมื่อท่านเปิดเข้ามาท่านก็จะพบกับแท็บแรก ซึ่งจะเป็น guideline รวมถึง Description ว่าในแต่ละ Worksheet มีข้อมูลอะไรบ้าง อย่างไรก็ตาม จะมีเพียงแค่ 3 แท็บแรกเท่านั้นที่ท่านต้องกรอกข้อมูลให้ครบและนำส่งกลับ นั่นก็คือ Available Workforce Needed Workforce และ Partner Profile ในส่วนของ 2 แท็บแรกจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Workforce และในส่วนของ Partner Profile จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่ต้องการแสดงอยู่บนแพลตฟอร์ม แท็บ Available Workforce จะเป็นการกรอกข้อมูล Supply ที่ทางองค์กรต้องการ Lay off โดยข้อมูลส่วนใหญ่ท่านสามารถเลือกค่าได้จาก Drop Down List ที่มี อย่างไรก็ตาม ในส่วนของ City Town จะไม่มี Drop Down List ให้ท่านเลือก ท่านจะต้องไปหาข้อมูลจากแถบ City Town Reference จากนั้นนำข้อมูลในคอลัมน์ City Town Name มาใส่ ในส่วนของ Availability Date จะเป็นวันที่บุคลากรนั้นสามารถเริ่มงานได้กับองค์กรอื่น โดยเราจะใช้ในรูปแบบของ US Format นั่นก็คือเดือน slash วัน slash ปี Headcount จะเป็นจำนวนบุคลากรที่ทางองค์กรต้องการ lay off เราจะไม่มีขั้นต่ำในการใส่ค่ะ สามารถใส่ได้ตามความเป็นจริง Work Type จะเป็นรูปแบบสัญญาจ้าง สามารถเลือกได้เป็นถาวรหรือชั่วคราว Virtual Remote Eligibility จะเป็นเงื่อนไขการทำงาน ว่าบุคลากรนั้นสามารถทำงาน On-site หรือ Off-site ได้หรือไม่ หากสะดวกทั้ง2 ออปชันก็สามารถเลือก Both ได้ค่ะ แท็บถัดมา Needed Workforce จะเป็นการกรอกข้อมูลในส่วนของ Demand ที่ทางองค์กรต้องการ โดยท่านสามารถกรอกข้อมูลโดยเลือกจาก Drop Down List ที่เรามี อย่างไรก็ตาม ในส่วนของ City Town จะไม่มี Drop Down List ให้ท่านเลือก ท่านจะยังคงต้องไปที่แท็บ City Reference จากนั้น ฟิลเตอร์ค่า Country Region Name และนำข้อมูลในคอลัมน์ City Town Name มาใส่ ในส่วนของ Required Date จะเป็นวันที่องค์กรต้องการให้บุคลากรเหล่านั้นเริ่มงานด้วย โดยเรายังคงใช้รูปแบบของ US Format นั่นคือ เดือน slash วัน slash ปี Headcount จะเป็นจำนวน Demand ที่ทางองค์กรต้องการ Work Type จะเป็นรูปแบบของสัญญาจ้าง Virtual Remote Eligibility จะเป็นเงื่อนไขการทำงาน อย่างไรก็ตาม หากท่านหาข้อมูลไหนไม่พบใน Drop Down List แนะนำให้เลือกข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดค่ะ สุดท้าย แถบ Partner Profile เป็นการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับองค์กร โดยข้อมูลเหล่านี้จะไปแสดงบนแพลตฟอร์ม เพื่อที่บริษัทอื่น ๆ จะเห็นและสามารถติดต่อกลับมาได้ จะมีส่วนสำคัญทั้งหมด 4 ส่วน 1. ด้านบนสุดจะเป็นการกรอกข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบริษัท ชื่อบริษัท คำบรรยายบริษัท ชื่อสปอนเซอร์ ชื่อ Primary Contact ชื่อ Secondary Contact รวมถึงอีเมลการติดต่อ สำหรับบริษัทใดที่มี website URL ก็สามารถ provide มาในส่วนนี้ได้ 2. ทางด้านซ้ายมือ ในกรณีที่องค์กรมีสาขาอยู่หลายประเทศ ท่านสามารถที่จะให้ข้อมูลการติดต่อของแต่ละประเทศนั้นๆ ได้ แนะนำให้เป็น 1 Contact ต่อ 1 ประเทศค่ะ ถัดมาด้านขวามือ จะเป็นการขอ Access ของบุคคลที่ต้องการเข้าสู่แพลตฟอร์ม โดยองค์กรสามารถใส่ชื่อและอีเมลได้ โดยทางทีมงานจะนำไป grant Access ให้เข้าสู่แพลตฟอร์มได้ต่อไปค่ะ จำกัดจำนวนให้สูงสุด 10 ท่านต่อองค์กร สุดท้ายด้านล่างสุดจะเป็นพื้นที่ให้ provide โลโก้ หากองค์กรของท่านมีความประสงค์ให้โลโก้ขององค์กรแสดงอยู่บนหน้า Welcome Page ของแพลตฟอร์ม ก็สามารถที่จะใส่โลโก้บริเวณนี้ได้ค่ะ
หลังจากได้รับ Excel ไฟล์กลับมา ทางทีมงานจะทำการตรวจสอบ หากไม่พบข้อผิดพลาดประการใด ทางทีมงานจะอัปเดตข้อมูลของท่านลงบนแพลตฟอร์มต่อไป หากท่านเกิดข้อสงสัยในการกรอก Excel ไฟล์ ท่านสามารถติดต่อทางทีมงานได้โดยตรง ขอบคุณค่ะ